When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it.
สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมที่ดินสวนยางพาราแปลงสวยหนึ่งแปลงนะครับ ที่ตำบลห้วยยาง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ลักษณะเป็นที่ดินอยู่บนเนินเขาเล็กๆนะครับ แล้วก็ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ กว้าง แปด เมตร ที่ดินปัจจุบันก็เป็นสวนยางพาราเต็มพื้นที่เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่นะครับ แบ่งเป็น สาม โฉนดนะครับ เริ่มที่ดินก็จุดที่ผมชี้นะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ กว้างประมาณ หนึ่งร้อยห้า เมตรนะครับ หน้าที่ดินที่ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะเส้นที่ผมกำลังเดินพาชมอยู่นี่นะครับ ที่ดินสวยนะครับ เป็นลักษณะที่ดินอยู่บนเนิน แล้วก็จะไล่ระดับลงไปข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำดิบนะครับ เมื่อกี้ที่ผมซูมให้ดูเป็นท่อน้ำดิบที่น้ำปล่อยจากเขื่อนมาให้เกษตรกรไว้ทำการเกษตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะปรับปรุงเป็นสวนผลไม้เป็นสวนทุเรียนได้นะครับ ถ้าชอบซื้อแล้วไม่ชอบสวนยางพาราก็สามารถที่จะปรับปรุงเป็นสวนทุเรียนหรือว่าสวนผลไม้ได้ ผมมีทีมงานรับปลูกให้นะครับ สวนนี้ก็มียางพาราเต็มพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ถ้าเกิดว่าจะซื้อแล้วพัฒนาเป็นสวนยาง ไอ้สวนทุเรียนนะครับ ก็ขายต้นยางพาราได้นะครับ ก็ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน บาทนะครับ เพราะว่ามีต้นยางพาราเต็มพื้นที่เลย ผมมีทีมงานรับปลูกให้รับวางระบบให้ด้วยนะครับ สามารถที่จะมาซื้อแล้วสร้างเป็นสวนผลไม้ตามสไตล์ของตัวเองได้นะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ดินดีนะครับ แล้วก็ลักษณะที่ดินอยู่บนเนินน้ำไม่ท่วม อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ ตอนท้ายคลิปผมจะมีรีวิวการเดินทางออกจากที่ดินแปลงนี้ไปสู่ถนนสุขุมวิทด้วยนะครับ ห่างถนนสุขุมวิทเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ดินก็จะเป็นที่ดินติดกับทางสาธารณะถึงสองด้านนะครับ อันนี้จะเป็นสวนทุเรียนของเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่ใกล้กันอายุแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ งดงามมากเลยแล้วก็โตเร็วนะครับ เพราะว่าดินดีอุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่บนเนินเขาเนินเล็กๆนะครับ เนินไม่ได้สูงมากนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่บนเนินทั้งผืนเลย อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำดิบนะครับ ที่ว่ามีปล่อยจากเขื่อนมาให้ ท่อน้ำดิบก็ต่อลงให้ทั้งสามแปลงแล้วนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ ยี่สิบเอ็ด ไร่แบ่งเป็นสามโฉนดนะครับ จะต่อท่อน้ำดิบไว้ให้ทั้งหมดสามล็อกเลย หน้าที่ดินก็ติดกับคอนกรีตทางคอนกรีตสาธารณะนะครับ กว้างประมาณ หนึ่งร้อยห้า เมตรที่ติดกับทางสาธารณะ นี่ผมพาบินโดรนชม บรรยากาศทั้งแปลงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสวนยางพาราเต็มพื้นที่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ข้างของเราข้างที่ดินเราก็จะเป็นสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่ปลูกปลูกใหม่นะครับ อายุประมาณหนึ่งปีนะครับ โตเร็วมากเลย และด้านหลังนี้ก็จะเป็นสวน ทุเรียนนะครับ แปลงใหญ่สวยมากนะครับ สมบูรณ์มากเลยของเพื่อนบ้าน สวยสมบูรณ์แหล่งน้ำดีนะครับ สามารถที่จะซื้อและพัฒนาเป็นสวนทุเรียนได้นะครับ ผมมีทีมงานรับ พัฒนาให้ เราซื้อแล้วขายต้นยางก็ได้งบประมาณเอาไว้ปลูกทุเรียนได้เลยนะครับ ก็ขายต้นยางทั้งแปลงก็น่าจะประมาณห้าถึงห้าแสนถึงหกแสนบาท เอามาไว้พัฒนาเป็นสวนผลไม้สวนทุเรียนตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับ สามารถที่จะปลูกพันธุ์ นิยมในปัจจุบันได้เลยหน่อหมอนทองมูซันคิง แล้วแต่นะครับ มีทีมงานรับปลูกรับวางระบบให้ หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรเก็บไว้ มีรายได้จากยางพาราไปก่อน เพราะว่าที่ดินปัจจุบันก็ราคาปรับขึ้นทุกปีนะครับ ส่วนนี้เจ้าของตั้งราคาขายไว้ไร่ละ หกแสน บาทนะครับ ยี่สิบเอ็ด ไร่เอกสารเป็นโฉนดคุดแดง นี่ผมพาขับรถออกจากที่ไปสู่ถนนสุขุมวิทนะครับ ดูบรรยากาศการเดินทางของเส้นทางจากสวนออกไปนะครับ ก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับ ออกมาประมาณ สัก ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็จะ เข้าสู่ชุมชนใหญ่ มีวัดโรงเรียน มีร้านค้าชุมชน เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ตลอดเส้นทางเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ มีชุมชนใหญ่ มีบ้านเพื่อนบ้านตลอดเส้นทาง แล้วก็ออกสู่ถนนเส้นหลักของหมู่บ้านนะครับ ออกไปสู่ ถนนสุขุมวิทนะครับ ก็ขับออกไปอีกประมาณ สองกิโลเมตรเศษๆนะครับ ก็จะออกสู่ถนนสุขุมวิทนะครับ ข้อเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปแปลงสวยนะครับ แบ่งเป็นโฉนดสามใบนะครับ ติดถนนสองด้าน อนาคตซื้อไว้เก็งกำไรก็จะสามารถ แบ่งขายก็สามารถจะแยกแยกขายได้เลยนะครับ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดง สามใบนะครับ เนื้อที่ หกไร่เศษ เจ็ดไร่แล้วก็หกไร่เศษนะครับ รวมกันทั้งหมดได้ยี่สิบเอ็ดไร่นะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้ครับ หนูกับเก๋นะครับ ยินดีให้ข้อมูลและพาชมพื้นที่นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านและที่ดินที่ดินสวยๆทำเลดีให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ